สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋มาขุดเผือกที่ม่วงเฒ่านะคะ วันนี้ขุดแปลง3ไร่ค่ะ แต่ว่าขุดไม่หมดนะคะ วันนี้ ร้านสั่งน้อย ค่ะ วันนี้มีลูกไล่จากแปลงอื่นมาดูนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า พูดดี
หัวใหญ่ค่ะ
แต่ก็ต่อจากบ้านเลย
ทำสวยมาก ขาวจั๊วะ คอขาวสะอาดทำสวยมาก วันนี้เผือกหัวใหญ่นะคะ หญ้าแบบนี้ถือว่าไม่รกนะคะ เพราะว่า แปลง30ไร่ของเจ๊เอกก็แบบนี้แหละค่ะ
ครับลกวันนี้เลยจ้ะ
<laughs> หญ้าแบบนี้ถือว่าไม่รก เพราะว่าของเจ๊เอรกกว่านี้
นี่ไม่ลก
ของเจ๊รกกว่านี้30ไร่อ่ะ
ของเจ๊เอมีข้ามงูด้วยครับ
ของเจ๊ไม่รกละลี ถ้ารกกว่านี้เขายังเรียกว่าไม่รกใช่ไหม
ของเจ๊เอหนอนไม่มีเลยจ้ะ
นี่ต้องทำแบบนี้เนี่ยคอขาวๆสวยๆอย่างเงี้ย ทำให้ร้านเขาชมเรามั่ง โอ้โหคอขาวจั่วเลย ทำให้ร้านเขาชมเรามั่ง
คอขาวจั๊วเลย
ทำสวยๆ
ดำปีเลย
อย่างนี้ถือว่าไม่รกนะคะย่า ของเจ๊รกกว่า ไม่มีเวลาทำไง คนทำงานหลายอย่างอ่ะ
ก็หัวขาวจั๊วเลย
ตาดีแล้วเธอแต่ช้าเลย
<laughs> คนทำงานหลายอย่างอ่ะ มันจะทำย่าทำอะไรไม่ทัน ยิ่งหน้าตัดอ้อยด้วย
มาดีแต่ช้าเลย
เจ๊มาดูหัวเผือกหัว
เนี่ยคาวะ
<laughs>
ไม่ใช่ขาวขาวนะหัวขาว
เนี่ยคาวะมาดีแต่ช้าเลย
เจ๊มาดูตรงนี้เลยแล้วหลักฐานหาย
มันไม่มีอะไร
เอ๊ะวันนี้ทำไมเผือกหัวสวยกันนะ คอก็ขาว
เร็วทันแล้ว
วันนี้คอก็ขาว
ผมก็ขาว ผมเมียดำปีเลย
แต่หัวเผือกพี่เนี่ยขาวจั๊วเลย
ไม่มีมันเน่าเนี่ยโหเนี่ย
เดี๋ยวถ่าย ลูกไล่หน่อย FC <laughs> วันนี้มาชมของคนอื่นมั่งนะ วันนั้นของตัวเองโอ้โหใหญ่จัมโบ้ทั้งนั้น
โบททั้งนั้นเลยแต่เราก็คิดหา
ข้างๆเขาก็ปลูกผักนะคะ
ก็ เผื่อหน้าด้วย
ที่ดีฟักทองของมันนะ
เจ๊วันนั้นได้ลงวันนั้นลง YouTube ไปแล้วได้ดูไหมของตัวเองอะ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้เปิดดูละ แล้วยุ้ยกับจิกได้ดูไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ถามค่ะ
ละลง YouTube ไปแล้วล่ะที่ว่าหัวใหญ่อะ
ที่เวลาลงยูทูบแต่เองไม่ดูไม่ได้
บางคนเขาก็ดูแปลงของตัวเองกันนะ แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ลงหลายวันแล้ว ทำไมไม่ได้ลงจริงๆอ่ะขุดทุกวันแล้วบางทีก็ลงมั่งไม่ลงมั่งเงี้ย จริงๆต้นแปลงนี้มันก็ได้นะ
หมดแล้ว
หัวใหญ่นะ
อะไร ใครเอา
พี่เอกได้อย่าง
ได้อะไร
น้ำอ่ะ
ได้แล้วน้ำเหลือแต่
ไอหมีกันอยู่ในกระติกขวดกันนึงหนูนึกว่าเอกยังไม่ได้
แต่เขาซื้อมาครบนะ ซื้อมากี่ขวด
17
17ก็ต้องเกิน เอ้ยพอดีสิ
ขวดหนึ่ง แล้วมี16
ก็ว่านับคนขุด14ก็ต้อง17พอดี
17พอดี
ใช่ถึงต้องมาเอาแถบนี้ก่อนไงเพราะแถบนี้มันเล็ก แถบนี้เล็กก็ยังใหญ่อยู่ดี ทางนี้เล็กก็ยังใหญ่ก็เลย มาเอาแถบนี้ก่อน ทำคอสวยขาว
อยู่ในกระติก
ได้ซื้อได้เปล่า
ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้ว
เดี๋ยวให้ไปซื้อไป แต่ยังไม่นึกยังอะไรมั่ง
วันนี้มาทั้งหมด17คนนะคะ ดีนะ17 คนนี่ คน เดี๋ยวตัดอ้อยเสร็จสมเด็จเข้ามาตามมา
สมเด็จมาหนูก็ไปละเบื่อหน้าสมเด็จ
เอ้ยไม่ไปหรอกอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน คุยกันสนุกสนุก ถ้าสมเด็จมาไอ้พลก็เมาหนักขึ้นไปอีกมีเพื่อนกิน
เออเดี๋ยวมาพาผัวหนูเมาเหล้าอีก
มีเพื่อนกินไง แต่ก็มาแล้วก็สนุกดี
สมเด็จที่มาคนเดียวไม่ได้นะ